อ่ะแล้วตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมชูเจริญดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ รวมๆเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ดาบรันสารคามครับ
ก็คืออยู่ที่บ้านเรานี่เลยที่สารคามนี่เนาะ
ครับ ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่งอยู่ที่นี่
ก็มีก้องนภาเพชรนิรันดร์เนี่ยครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเรา
เรื่อง
ในค่ายช่วยกัน
น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
29ครับ
เราสูงเท่าไหร่
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ไปปล่อย70ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับพี่ตัน
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลยไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ดูประจำครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ตามพี่เลี้ยงบอกครับผม
ก็คือต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอาวุธบนเวที
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมาครับ
ต่อยที่ หัวหมากครับ
ผมอ่ะอันนั้นต่อยมวย5 ยกเหมือนกันใช่ปะแล้วผลเป็นไง
5 ยกครับ ก็ชนะคะแนนหลังเขาครับ
ชนะคะแนน วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
142ครับ
142ก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้วเราหยุดไปหมดกี่เดือน
3 เดือนครับ
3 เดือนได้แล้วก็มานี่เนาะแล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ เต็มร้อยครับซ้อมมาเรื่อยๆไม่ได้ต่อยก็ซ้อมมา
สมบูรณ์ จบ การซ้อมปกติอยู่แล้ว ไฟต์นี้เราซ้อมทั้งหมดก็โอ้โหเป็นเดือนเลยเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาทั้งหมดกี่โล
ก็ 4-5 โลครับครับผม
4-5 โลได้แล้วเมื่อเช้านี้มาเป็นไงน้ำหนักเกิน
มาเกินจุด4ครับ
จุด 4นี่ก็ผ่านเรียบร้อยนะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้ก็เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เราฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับผมก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามและใกล้เคียงนะครับก็แฟนมวยทั่วประเทศ เดินทางมาชมที่เวทีได้นะครับเพราะว่ามวยชมฟรีครับรายการก็ระดับบิ๊กเลยครับผมก็ฝากแฟนมวยทุกท่านช่วยเชียร์ชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับและน้องๆดาบรันสารคามทุกคนครับวันนี้จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับทำเต็มที่ครับ
เอาสักหนึ่งบทเพลงดีไหม
ขอให้โชคดีครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ
เราถ่ายคู่แป๊บหนึ่งเอาครับกัปตันครับตอนนี้ครับ
อ่ะ
พี่เดี๋ยวขอไอ้ตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวขอเกงด้วย
ครับกัปตัน
ใจ ยังไงบ้างไฟต์นี้กลับมาเยือนเจ้าบ้านอย่างชูเจริญเนี่ย
ครับก็ชกสบายครับ
ความมั่นใจ
ก็เต็มร้อย
เต็มร้อยไฟต์ที่แล้วน้องยังไงบ้างต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
RWS
3 ยก
วันนั้น3 ยกแต่ไงผลการชกเป็นยังไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะครับก็
ชนะมา
ดู
เจอเจริญเนี่ยไม่เคยเจอกัน
ครับ
ก็ไฟต์แรกเลยมวยสูงยาวแบบนี้เนี่ยยังไงบ้าง
ก็ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ชอบ
ก็เราก็ไม่ค่อยได้เปรียบใครอยู่แล้วน้ำหนักนี้ก็ถือว่าไฟต์นี้เจอสูงๆเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วยังไงบ้างคิดว่าการต่อยในบ้านของเขาเนี่ยมีผลกับเราไหม
ก็ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลสถิติการสัญจร ของเรา ดีไหม
ก็ดี
ต่อยต่างจังหวัดเนี่ยผลชนะเยอะกว่าผลแพ้ไฟต์นี้เก็บตัวไปซ้อมที่ไหนน้อง
ที่เพชรยินดีครับ
กี่วัน
ประมาณ20 วันครับ
หลังจากจบ RWS ก็เข้าค่ายซ้อมต่อเลย
ซ้อมต่อ
ความมั่นใจนะเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกินครับ
เป็นคนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูน้ำหนักปล่อยๆส่วนสูงเนาะ
ก็ประมาณ70 170ครับ
ชกมวยก็ไม่ต้องถามแล้วก็ต้องมี100 กว่าไปแล้ว ฝากแฟนครับต้อง 300พี่หนุ่ยบอก300ฝากแฟนคลับทั่วประเทศหน่อย
300 กว่า
ก็ฝาก แฟนมวยนะครับ ก็ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับวันนี้
วันนี้เหยียบตาชั่งคนแรกเลย ผ่านคนแรกเลยก็แสดงว่ามาดีมากวันนี้เนี่ยเนื้อตัวเนี่ยฟิตเปรี๊ยะเลย ก็คิดว่าจะมา บุกชัยชนะในบ้านเขาได้เลยวันนี้ ก็ฝากกันไว้ครับทั่วประเทศนะ โอเคน้องขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือ
มวยพักยก 118 เรทราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5%ทุกสิ้นเดือน ระบบ auto เล่นง่าย add ไลน์ @PK118